สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนจ้าพี่น้องคำมืดปืดตาเลยนะจ้าพี่น้องค่ะครับมาจากเกียมอมรากากีค่ะ ก็เลยผ่านตลาดมาก็เลยเจอหอยแมลงภู่นางอยากกินโดนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเป็นปีสองปีเลยนะก็เลยอยากกินเพราะอยู่ลาวมันบ่ค่อยมีขายไปแต่นะก็เลยซื้อมาพี่น้องสองโล โลละ สามพันกีบ หกสิบกว่าบาทพี่น้อง ประมาณ หกสิบกว่าบาทนี่แหละ นางก็สมาอบนะคะ อบสู่เด็กๆกินมาหัวเด็กๆสิมักกินบ่คะ มันคือหอยแมลงภู่อบค่ะพี่น้องค่ะ นางบ่หมักหนึ่งนะคะอบมันสิได้ รสชาติของเครื่องปรุงเลยค่ะ สองโลก็ได้หลายเตอะพี่น้องเอ้ย สี่สิบพันกีบ ร้อยกว่าบาทสองโลก็ได้ นี่ค่ะ ร้อยสิบบาทสองโล ร้อยเศร้าพี่น้องนี่ เราจะอบโอ้ย ปลาหมอก็ได้ หน่อยปวด สุกคือเก่านะคะพี่น้องขานี่ค่ะ หน่วยใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ผมมีทะเลแล้วเราก็เลยหากินยากพี่น้องอาหารทะเลแต่นั่นเป็นคนหมักกินอาหารทะเล ตอนนี้ก็อยากที่สุดก็คือปูเนื้อนะคะ นายอยากไปกินซีฟู้ดอยู่ไทยหัวละ สี่เก้าเก้าอยู่นะคะตอนอยู่กรุงเทพนางกินทุกเดือนนะคะ แต่วันนั้นยังไปไทยบ่ได้อยู่ มีเวียกสิไปอยู่หักไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลยได้รอกินตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่อบ ที่จริงมันต้องใส่หัวละพาพี่น้องมันจึงเสียหอมอันนี้มันบ่มีหัวละพาก็เลย เฮาปลูกแต่ผักขึ้นทรายอันนี้สวนก็เลยใส่ผักขึ้นทรายเอา ค่ะ เปิดฝาดูก่อนว่ามันจะน่ากินหรือเปล่าโอ้โห สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า หอยแมลงภู่อบ อ้วนอยู่บ่วะมันได้สุกคักปานใดด้วยนี่ อบต่อนะคะ สุกเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้า หอยอบ ปะปะปะตักมากินมันนี่พี่น้อง จ้าบ่ได้กินโดนแล้วหอยแมลงภู่
กินได้แหละ
เห็ดนะแม่เห็ดอยู่บ่
มากินแล้ว
นี่จ้ะพี่น้องกับข้าวมื้อเย็นจ้าป่นปลาทู สมผักพี่น้อง ต้มปลาแล้วก็หอยแมลงภู่อบนะคะ แซ่บบ่ตะ กินเป็ดอยู่บ่
สบายดีป้าลุงไหม
มักกินบ่หอยนะแซ่บอยู่
แม่
สบายดีป้าลุงดู
พี่ทำไมโทรพี่
แซ่บบ่
หมากละ
เคยกินอยู่บ่
เคยกิน
ไปไปลุง
เคยกินตอนไหน แซ่บป่ะ
กินหอยเด้อเหรอ
เขามาแต่แซ่หอยแมงภู่นะ ไปงมน้ำคลองบ่ มือละเออแล้วไปงมมากินเด้อ ไปไกลตี้แล้วไปงมมากินมื้ออื่นนะ
ไปไปลูก
มื้ออื่นเราไปงมมากินซองไอ้น้องนะ แหงหน่วยใหญ่แต่ว่าในของนะ
กินก็ทิมพี่เราเปลือกมันนะ
สบายดีจ้ะพี่น้องมากินข้าวยำแรงกันพี่น้องป่นปลานะคะ กับหอยแมงภู่ แซ่บต่าง
ไม่ดีลูกมันเนี่ย
ไปไปวางลูก
โอ้ยบ่ได้แนมเลยปลาลงนะ แนมแต่หอย
สบายป่าลูก
กินกับหอยบ่
จนโอ เอาอะไรกินจนโอ
สมผักพี่น้อง
แกะพี่ ถึงเทิงที่สาม
ที่เป็นอะไร
มันก็มา
โตที่เป็นนะ เหมือนเราไปงมเล่นอยู่กองเรือ
ไปแล้ว
มันหลายกองเรือ
ใช่ปะลูก
ไปไป
มันไม่สูง มันอีหลีตัวหา
แม่กับอะไร โตขึ้นใหญ่ปะ
เอา
ข้าวเปลือกขึ้นใหญ่โตขึ้นเนาะ หอยก็ได้
เอาลงผูกเลยเนาะ หมูอ้วนเนาะ
อยู่ตลาดกลางมาเลย อ้วน รวบไปเลยเองไว้เจอถูกของลูกค้า
เราจะหอด ปาดด้วย
ไม่ขาวนะ
ขาวก็หอยพี่น้อง
สีแดงแม่ โอ้ จะสีแดง เอา
หอยก็บอกหอยอ้วนจ้ะ
ก็เบื่อเลย
หมักกินเนี่ยไม่ต้องมาหากินง่ายอยู่แล้ว
โอ้สีแดง กินแล้ว
กินให้ลูกค้า
แกะกินแล้วก็เปลือกเอาที่ลูก
เอ๊ะกิน
อยู่ของมี
อ๋อจะลองปล่อยเขาเก็บมาเนอะ
นักน้อยไปมันก็
เป็นพวงเป็นพวงเราเก็บได้ไหม
เปลือกก็
แล้วก็เอาใส่เสื้อเนาะมันติดในเสื้อ ในเสื้อ
ในหินก็มีเป็นพวงเป็นพวง เป็นหนามสี่สิบลา
อะไรหอยนะนี่นะ ในลม
หอยนี่แล้ว
นี่
หอยนี่มันหอยทำเชือกตาม
หอยนี่ก็อยู่เป็นพวงหอยมันพูดนะเราหอยเขาดึงออก
แม่
เออก็เป็นห่วง
นี่ตอนนี้
มันเกาะในเสือกเนี่ย
อืม
เป็นพ่วงลงมาแล้วพอหย่อน ก็เลี้ยงลงมา
น่ะ อืม โอเคเนาะ
กินหอยนางรม เข้าขายอยู่ป่ะ
เนี่ยมันจืดแต่ว่าฮะ
หอยนางรม
อยากกินตัวใหญ่
หนัก หนัก
ในเบียร์ด้วย
อยู่สวรรค์เคยเห็นไหม
ตัวใหญ่แหละ
หอย หอยมาตีอ่ะ
อยากจะให้อารมณ์ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยอยากแห้ง ลาวเดี๋ยวมี ไทยเดี๋ยวมีอึด
หนึ่ง
ไม่ใช่ชีวิตอยู่ในเมืองแล้วอยู่ลาวอะไร
ไม่เบียด
น้อยน้อย
นะเป็นสวรรค์เมื่อกี้กับนางหาทางเจ้าเห็นว่าสิมีหอยนางรมใหญ่ นางอยากกิน
โอ้ย
จะบอกตัวเมืองเวียงจันทน์
ขี้ แฮะ หมูกินขี้
แม่บอกสิมันเนี่ยมันซื่อ แมวจับมันเป็นสื่อ
ลงไปเตียตัวใหม่ ตู้น้อยไปเลย เพื่อน
มันจันทร์แล้ว
ไม่พักแต่จะเป็นตายแบบ
โน มีสองโต
นั่งดีบ่หรอ
<coughs> อายังเป็นเศร้าเจ้าเนาะ
คืออยากไปหายนะ
นั่งดีหรอ
นะ
ได้
สินอนเป็นหมู่อำมลากา <coughs> บ่ได้มีบ่อนนอนพี่น้องมันบ่แม่นห้องเสือนี่ห้องพิเศษห้องพิเศษมันเต็ม นอนได้แค่คนสองคนนั่นหนีกันนอนในเตียงข้างๆเพิ่นแหละพี่น้อง
นั่งดีลงนั่งแล้ว
ห้องน้อยๆเพิ่นว่ามีหกเตียง ต้องนอนใต้คันนอนหลายคนก็ต้องนอน
นะ
กล้องเตียงนะ กันได้ห้องพิเศษกันเป็นใต้โลกอยู่ อันนี้เบาแป๊บเมื่อนี้กับเบาแป๊บกับสาวลอยอยู่ มื่ออื่นจะเป็นสวอนกับ <coughs> พรคำเมื่อฮื้อก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ได้กลับมาแล้ว มันบ่เป็นตะอยู่มันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนไม่ต้องถ้ากลับไปนี่ยังแออัดกัน ว่าโรงพยาบาล บ้านนอกพี่น้องบ่คือในเมือง
มันสิกินอะไร
โรงพยาบาลเมืองไซบัวทองมัน ยังมีห้องตั้งหลายห้องเนาะ
สีแดงด้วย
นะห่างกันขนาดนี้น้อยหนึ่งอันนั้นโรงพยาบาลมักใหญ่ๆมีห้องพิเศษสองห้องสามห้อง
แปด แปดห้องก็ได้โรงพยาบาลอยู่เลยก็
เมืองไซบัวทองห้องงามพร้อมจะไปอยู่เนาะคือละห้าสิบพันเลย
เขาเฮ็ดใหม่เด้
อ่ะ
หมอ
เขาโรงพยาบาลจะบอก
เขาเรื่องหมอได้สูงเมืองไซบัวทองได้
สีแดง สีแดงกินเป็นโรตี
เบิ่งบ่ทั่วถึงทั่วแล้ว
วัดแกงกอกนะ โรงพยาบาลจะบอก
นี่
โรงพยาบาล
อ๋อ
ใหญ่เติบอยู่ไหน
อืม
เอา
หมอเมืองเหรอ
โรงพยาบาลเมืองจำพรมาเรียนกันได้
แล้วว่าคลินิก ไปพาคลินิก
คลินิกหมอแมวต่างหาก
ดี
อืม
มันไปถึงมือเราไม่ได้เราเห็นคนอยู่ที่นี่เราต้องมีแต่วันนี้
กึ่งหนึ่ง
เขาดูแลดีด้วย
ซื่ออืม มันก็ได้มาผ่าอยู่วันเหตุการณ์อยู่ทั้งหมอเก่า
แล้วก็อืมก่อน เนาะ
เข้มออกลูก เล็กน้อยก็สิหมักกินน้องไปนั่งงงงเงียบอยู่สองพี่น้อง
หมักบ่ลูก
อืม
หมักกินเยอะ
อืม
อ่ะตัวใหญ่
จบขี่มันออก
โอ้ยขี่มันก็
ฮะ
ไม่ไม่ขี่มันเนาะอะไรไว้ซื่อ
ไงมันสิลูก
มือมันแหละนั่นนะ
ดึงออกมือมันไว้จับกัน
ๆแค่บอก
มันไม่ถูกอันนะ
หน่วยอ้วนก็อ้วน
ยังเนี่ยแม่
คือแม่เขาเอาตัวเก่าตัวใหม่มาปนกัน
แม่ยังเนี่ย
กินแล้ว
ตัวยังมา
ฮะอืมอืม
หามมัน
อืม
อืมให้หมดน้องบอก
อืม ยังคือ
ไม่ได้หามันเลยปลอ
แซ่บแบบ
ส่งขาขาด
อืม
หำนี่น้อยกินแต่สอง
อืมแม่เราหน่อย นะ
อืม หนวดนะ
เอ้ยหมดที่
คันว่าหอยนางหมักเบิดนะคะไปกินหมูกระทะกับหอยหวานเนอะ หอยแครง
แพ็คอะไรมันจะได้เจอ
กินมากินเนี้ยมันหวาน
แต่ว่าหอยเชลล์เราบอกกินบ่หมัก
แพ็คละสองร้อยมันจะได้เจอ ร้อยแปดสิบ
หอยเจ็บเอ้ยหอยเจ็บ
ระบาด
หอยอันเชลและหอยเชลกับหอยหวาน
แม่แม่
บ่หมัก
แม่แม่ นู่นมาเจ็บ
ดินทรายมันหลายเต็ม
ขันไปกินหอยขันไปกินซีฟู้ดสี่เก้าเก้านะคะปูเนื้อเบิดขันเศร้าโตค่ะนางนางกินนะ
อ่อน
มันหมักกินปูดำมันไหม เนาะ
ปูทะเล
ปูทะเลบอกเขาเป็นปูทะเลบอก
อืม
หูหลังให้กินบอก
อืม
ได้ไม่ให้กิน
บุคคลยังว่า
ไปกินปูม่าเหรอ
นี่
ไม่กินปูนาหรอปูทะเลบ่
นี่
อืม
เอ้า
ปูคุดในน่านบอกปูทะเลแม่คุดมาหรือเปล่า
บ่ละ ปูตัวน้อยๆดำๆนะบอก
อืม
<laughs> เอิ้นกับปูนาเนี่ยนะ ทะเลทะเลนะทะเลน้ำจืด
สีแดงได้แม่
กินแล้ว
ปูกระปูทะเลเป็นสีแดง
เออ
มันไปต้มซุปเลยนะ
อืม
ลูกหูอ่ะ
อืม ทอดเอา
โอ้
ทอดเอา ทะเลทอด ไปบ่ไปเที่ยวทะเลนะ
อืม
เอฟ ซี บอกว่าไปเที่ยวทะเลไปบ่
อืม
อยากเห็นนี่บ่
อืม
เคยเห็นแล้ว
ยัง ยัง
โทรทัศน์ก็เห็นมาสั่ง
ก่อน
เคยเห็นอยู่โทรทัศน์บ่ล่ะ
อืม อ๋อเห็นน้ำโทรศัพท์เขาเบิ่งแม่
อืม เอออยู่กรุงเทพไปเที่ยวแบบ อันนั้นแหละเหมือนโทรศัพท์มันนั่งแล้วก็ไหลลงมานะ
สามีเฮ็ดพาสปอร์ตเนี่ยน้อยๆเฮ็ดบ่
ติดตาม
ติดตาม ผู้ติดตาม
เป็นหนังสือ
ใครจะติดตามพ่อแม่แล้ว
อ่าอืม
มันเรื่องอะไรทายายเดี๋ยว
เดี๋ยว
เที่ยวดิมเบอร์บ่ล่ะ
ไป
เดี๋ยวเราจะฝากบรรยากาศสั้นกันเลย เดี๋ยวดิมเบอร์บัตตา
พาไปปอนไปเที่ยวกันล่ะ
สักดิมเบอร์
เราจะมาดู
สนุกกับเราเขาก็มีอยู่เป็นจริง
เรามาดู
มีกันในสวรรค์นี้
บริมาตรฐาน พี่น้องจ้าก็จะฝากบรรยากาศสั้นนี้ก่อนนะครับพี่น้องค่ะกินข้าวแล้วก็สินอนเมื่อยเดินทางมาลงไกลๆพอสมควรอยู่ค่ะ สวัสดีกับฝากบรรยากาศสวัสดีเลยจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบายป่าลุ
มา
ง
จ้าพี่น้อง